สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวอ่างทองชุดที่หนึ่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ อ่างทองเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย อยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีผู้คนอาศัยอยู่มานานหลายร้อยปี ท้องที่ของอ่างทองเป็นที่ราบลุ่ม ลักษณะคล้ายอ่าง ไม่มีภูเขา ป่าหรือแร่ธาตุ อ่างทองมีแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำน้อย ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้อาศัยทำการเพาะปลูก อุปโภคบริโภค และคมนาคมตลอดมา คำขวัญประจำจังหวัดอ่างทอง คือพระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสาร ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน ไปดูภาพเก่าชาวอ่างทองในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่ง ชาวบ้านพายเรือในคลองเก่าหรือคลองบางแก้ว ด้านข้างเป็นกลุ่มบ้านทรงไทย หน้าวัดบ้านอิฐ ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมืองอ่างทอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สอง ชุมชนริมแม่น้ำน้อย หน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทองหลังเก่า ตำบลอ่างแก้ว อำเภอโพธิ์ทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สาม บรรยากาศการค้าขายที่ตลาดชุมชนริมแม่น้ำน้อย อำเภอโพธิ์ทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สี่ บ้านเรือนชาวบ้าน ริมแม่น้ำน้อย เส้นทางอำเภอโพธิ์ทองไปบางระจัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ ห้า เรือโดยสารและบ้านเรือนชาวบ้านที่ริมฝั่งแม่น้ำน้อย อำเภอโพธิ์ทองไปบางระจัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ หก เรือขายกาแฟดำ โดยด้านหลังมองเห็นวัดวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ เจ็ด วัดจุรามุนี ริมแม่น้ำน้อย ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ แปด ท่าเรือเมแดง ตลาดศาลเจ้าโรงทอง ริมแม่น้ำน้อย ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ เก้า เส้นทางไปตลาดวิเศษชัยชาญ มองเห็นร้านควายอยู่หน้าบ้าน ริมแม่น้ำน้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบ เรือรับส่งนักเรียนไปโรงเรียน ด้านข้างเป็นแพ ใช้เรือโยงลากจูง และมีโรงเลื่อยที่ไม่ใช้เครื่องจักรที่ริมแม่น้ำน้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบเอ็ด บ้านเรือนริมแม่น้ำน้อย บ้านหลังใหญ่คือบ้านของพระยาวิทักษ์ระหว่างเส้นทาง อำเภอวิเศษชัยชาญ ไปผักไห่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และภาพที่ สิบสอง ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย โบสถ์และวิหาร ที่วัดวิเศษชัยชาญ ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ